มีเป anyway, ็นยไงบ้างคะกระแสตั้งแต่ว่าวันนั้นท so ี่เราได้แบบมีการพูดไปอะไรอย่างเงี้ยถึงคู่จิ้นของเราอ๋อก็มีแต่คนถามเพื่อนผมถามอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ้มยิ้มตอบไปอะไรอย่างเงี้ยเสีไม่คิดว่าจะถามกันเยอะขนาดนี้สงสัยว่าเป็นแฟนกันออ๋จริงหรือเปล่าก็อย่างที่พูดเลยนะจริงจริงอยากให้เราถึงบรรยากาศตอนนี้ว่าทำไมมันถึงหลุดปากออกมาเพราะว่าอะไ์อ๋อทำไมถึงหลุดปากกัเหมือนมีคนเมนเข้ามาว่า อะไรนะทาไมถึงพูดตอนนั้นแล้วมันมีอยู่แบบว,ว่า<ม>ทําไมไม่ค<ม>่อยออกไม่ออกงานคู่กับต้นเลยอะไรเงี้ยแบบโก,กรธกันหรือเปล่านานๆกันเลยบอกเปล่าเราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมไปกินข้าวเหมือนแค่ว่ามันมีเหตุผลที่ว่าออกกันคู่บ้างไม่ได้หรือว่าออกกันคู่ในค่ายกบ้างอะไรเงี้ยฮะอย่างพอหลายคนสงสัยเรื่องนี้เรื่องความสัมพันธ์ว่าเป็นแฟนกันทุกคนก็วิดม้อยกับคำตอบนี้มาก ก็มันจะอิ่มแพคขนาดนี้ไหมไม่ไม่ตอนนั้นน่าจะแบบโหนเหนื่อยงานเนี่ยแล้วก็ม,มาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็พูดด้วยพูดยังไม่ทันคิดเรายุง่งต้อรู้สึกไงว่าคนมองว่าแบบว่ามันเป็นมนเป็นาการสร้างกระแสทําการตลาดให้กับตัวเองเนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยจริงเราก็สนิทกับน้องมากๆแบบมากมาก,มาก,มากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้ใจรู้พุงกันแต่หลายคนบอกว่าเออโซ่เปิดกันมากเลยเราจะ ใช่ที่ไม่ได้ลงก็มีแบบเราไม่ได้กันอะไรก็มีอะไรเงี้ยฮะสนิทกันเปนเหมือน,นพี่น้องจริงๆกันเลยอะไรเงี้ยก็คือแม้งานคู่จะไม่ออกแต่ว่างานส่วนตัวออกด้วยกันตลอดใช่ครับ ก็เรียกว่าทางค่ายอะเรียกว่าทางค่ายที่เราเล่นด้วยกันเราสนิทกันหมดเลยไปไหนก็ไปด้วยกันไปกินข้าวไปเล่นเกมออกกําลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับเพอาะข่าวว่าเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเราคุยกันต้นเลยว่าคนมันจะ impact คนจะแบบว่านี่เพื่อกินเยอขนาดนี้ไม่ค่อยได้คุยอาจจแบบว่าเออก็ตามนั้นแหละที่พูดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเคยเพราะว่าในไลฟ์เราก็นิ่งเลยนะพ่อ ต้นกอกตามนั้นเหมือนกันเขินเขินเขินแล้วว่าต้นงการเขาเขินเขาก็ไม่รู้จะตอบอะไรผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรเออเหมือนตอนนี้แฟนๆก็ลองงานคู่อยู่นะมีมีโอกาสจริงๆแบบว่าเออมันมีงานคู่ตอนไหยคนรู้กว่าเออไม่ออกคู่กันเลยจนคนจะเป็นประเด็นว่าไม่ถูกกันหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือไม่คอนเนกต์เหมือนเดิมครับอาจจะเป็นปัจจัยของทางค่ายของเราสองคนอะไรเงี้ยก็พูดยากแต่เรื่องดีก็มีมีครับมีเรื่อยๆอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็มีเรื่อยๆฮะ แต่อีเวนไม่คู่แต่ว่างานไลคู่ตลอดเลยนึะใช่ครับยังเจอกันอยู่เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงยังรักกันดีเหมือนเดิมใช่ไม่รู้เป็นเด็กอะไรเด็กในค่ายนี้ชอบรักชอบทักมาถามผมไลฟ์ป่ะพี่ผมเหงาแล้วพี่ผมเหงาเลยเหมือนไม่มีอะไรเขาก็ต่างคนต่างอยู่กันเนาะไม่รัดไม่นัดไลฟ์ก็นัดออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยบางทีไม่สะดวกกินข้าวก็คือแบบไลค์คุยกันเจอหน้ากันอ่ไงเงี้ยผ่านไลค์ไม่ได้อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นะ